สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง BBB พารวย channel เนาะ เรามาต่อกันที่สูตรเด่นฮานอยกันเลยนะคะ B จะให้เน้น ห้า และให้รอง แปด นะคะ ตัวเจาะนะคะ ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด แปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่ และก็ แปดห้า นะคะ สูตรเด่นฮานอยนะคะ B ก็จะให้เด่น ห้า และให้รอง แปด เนาะ ตัวเจาะก็จะได้ตามนี้นะคะ และ B จะให้เน้น สี่ หางนะคะ จะให้เน้น ห้าเจ็ด ห้าแปด แปดศูนย์ และก็ แปดห้า นะคะ เด่นฮานอยของเรานะคะ ตัวเจาะวิ่งรูดตัวเน้นนะคะ B ก็จะให้ตามนี้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ ไม่ชอบตามตัวที่ B เจาะให้นะคะ ก็สามารถจับเจาะตัวที่เหลือก็ได้เนาะ และ B จะไม่ได้วางเลขเบิ้ลใดๆให้นะคะ ให้พี่ๆจับใส่เองเนาะ สูตรเด่นฮานอยนะคะ ของเราก็จะสามารถจับเลือกเล่นได้ทั้งเฉพาะกิจพิเศษปกติและก็ วี ไอ พี นะคะ ตัวที่ B คิดว่าน่าจะมานะคะ ประจำงวดวันที่ สิบเอ็ด B ชอบ ห้าเจ็ด ห้าแปด นะคะ สองตัวนี้นะคะ B ว่ายังไงก็ต้องมาตัวใดตัวหนึ่งเนาะ เราไปดูกันต่อที่สูตรเม็ดเดียวกันเลยนะคะ ว่า B จะฟันให้ตัวไหนและให้อัดตัวไหนเนาะ ไปดูกันเลยจ้า เรามาดูกันต่อที่สูตรเม็ดเดียวประจำงวดวันที่ สิบเอ็ด สิงหากันเลยนะคะ สูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ B จะวางเลขเด่นให้หนึ่งตัวเท่านั้นเนาะ B จะให้เด่น ห้า นะคะ เน้น ห้า ฟัน ห้า อัด ห้า นะคะ จะให้เน้น ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด และก็ ห้าแปด นะคะ สูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ ก็จะสามารถจับเลือกเล่นได้ทั้ง สี่ ฮานอยเลยนะคะ ไม่ว่าจะฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และก็ฮานอย วี ไอ พี เนาะ B จะให้เน้น ห้า ฟัน ห้า อัด ห้า นะคะ ตัวที่ B ให้เน้นนะคะ ให้ ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด และก็ ห้าแปด เนาะ B จะเจาะเน้นๆเลยให้ สี่ หางนะคะ ที่เหลือนะคะ พี่ๆถ้าไม่ชอบตัวที่ B เจาะให้เนาะ ก็สามารถจับตัวที่เหลือไปเจาะเองได้นะคะ ถ้าใครไม่มั่นใจก็จับวิ่งรูดไปเลยก็ได้นะคะ เพื่อความชัวร์เนาะ ยังไงดูสูตรเม็ดเดียวและก็สูตรเด่นฮานอยจบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปดูสูตรวิ่งรูดตัวเจาะกันด้วยเนาะ เพื่อที่จะจับตัวเลขได้ง่ายขึ้นนะคะ และก็จะชัวร์กว่าเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ บีก็มาวางแนวทางสูตรเม็ดเดียว และก็สูตรเด่นฮานอยให้เรียบร้อยแล้วเนาะ บีก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีนะคะ ยังไงก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยเนาะ สูตรก็มีเข้าและมีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ